ไสยศาสตร์บางท่านอาจจะไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่วันนี้มีคนมาพิสูจน์ให้ท่านได้ดูกัน
ใครจะมาพิสูจน์ฮะ
อ้าวว่าอาจารย์เหลี่ยมณเมืองราชครับเรียนเชิญมาเลยฮะเชิญอาจารย์เหลี่ยมครับ ไม่ใช่แก
ดูแล้วเอาไม้ไม่ให้เขา
อาจารย์เหลี่ยมครับ
เอามีแล้ว
ตัดมากล้องนี้เดี๋ยวตัดมากล้องนี้ต้องกล้องนี้
กล้องกล้องกล้อง
ตากล้องกลัวม้าดีดไงยืนถ่ายเงี้ย
<laughs> เขาเหนื่อยเขา
กราบสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟนชมที่เคารพ ประทานโทษ บางท่านอาจจะรู้จักผมในนามของหนูเชิญยิ้ม ประทานโทษแต่แท้ที่จริงของผมคือเด็กไสยศาสตร์คนแรกของโลกประทานโทษ ท่านเชื่อไหมครับว่าไสยศาสตร์นั้นมีจริงประทานโทษ จะว่าการหาพ่อมึงเหรอ
ประทานโทษ
ไม่ต้องให้กูประคนเดียว ประทานโทษครับไสยศาสตร์มีทุกรูขุมขนมีทุกหย่อมหญ้าประทานโทษเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ประทานโทษแต่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อแล้วยัง
นั่งดีกว่านะครับ
อ่าไปนั่งทางโน้นไปเดี๋ยวแบ่งตังค์ให้ปะ
นะฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืมแบ่งตังค์นะครับ
เล่นอะไรแม่งก็ไม่เล่นสมองมันนึกแต่ตังค์อย่างเดียวไอ้เนี่ย
เขาน่าจะห่วงตายมั้ง
ประทานโทษครับเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี้ผมเชื่อแล้ว
อ่า
ผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่เก้าสิบเก้าผมเคยเห็นไสยศาสตร์มาด้วยสายตาผมเอง
เป็นไง
หลวงปู่เข็มเคยนั่งขัดสมาธิไล่เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนานังธรรมรัตนานังสังฆังรัตนานังกองไฟยาวประมาณสิบเมตรหลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงหลวงปู่เข็มต่อตั้งแล้วหลวงปู่เข็มถูกไฟครอบตายกลางกองไฟ
อ้าวแล้วมาพูดทำไมอ่ะ
พูดที่ได้ฟังกันเจสีหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรีเป็นฤทธิ์สีดวงทวารที่ก้นเป่งปิ้นมาประมาณสิบกิโลเจ็ดขีดไปรักษาหมอสวัยแขดวงสี่เดือนรักษาไม่หายมาหาผมอาทิตย์เดียวเท่านั้น
หาย
หลุดไปทั้งตูด
อ้าว
ทุกวันนี้เจสีไม่มีตูดขี้
โอ้ย
วันนี้จะเสกวิญญาณอับดุลเข้าร่างเด็กเสกวิญญาณเด็กออกร่างอับดุลอับดุลเป็นชื่อของภูตผีปีศาจที่เกิดจากประเทศอินเดียในขณะที่ผมตามการแสดงอยู่ท่านมีวิชาดีกว่าผมอย่ากลั่นแกล้งกันครับ
ครับ โอ้ยเหมือนน้ำหลวงเลย
ไม่เหมือนได้ไงเด็กๆไปนอนชักเป็นวัน ไอเออสุภาพสตรีนักร้องเด็กเสิร์ฟถ้ามีคันกรุณาไปเกาที่อื่นนะฮะ
โอ้ยหมายถึงท้อง
ไอหนูเป็นอับดุลให้นะในลูก
ใครหนู
เองอ่ะ
กูน้ามึงนะ
นี่อย่าเอายศถาบรรดาศักดิ์มาหากินหน่อยเลยมาเป็นอับดุลให้น้าหน่อยเดี๋ยวน้าให้พระ
ไม่อะหนูจะดูงู
ดูอะไรนะ
ดูงู
ดูจิ้งเหลนคุณเอ๋ดูงู <laughs> เวลาเราเสกอับดุลเข้าร่างหนูหนูช่วยชักหน่อยนะลูก
ชักยังไงจ๊ะ
เอาแบบหนูเคยชักตอนเป็นหนุ่มใหม่ๆอะลูก
อ่าหนูเห็นเหรอ
เห็นตอนมึงเก่งด้วย
อืมตาตะแลน
อับดุลจงมาลูกอับดุลเนี่ย พี่เคยจีบนักร้องไหมครับถ้าจีบนักร้องได้ประสบความสำเร็จเอากุมารจากหนูไปบูชารับรองสามวันพี่ได้
ได้นอนกับนักร้อง
ได้ต่อยกับผัวเขาหน้าร้านเอาไหม
อ้าวจะเอาไปทำไมอ่ะ
อับดุลจงมาลูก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 อับดุลไอ้
ชักหรือยังจับ
เนี่ยพอกูเสกปุ๊บมึงก็ชักเลย
เพื่อ
ชักไม่เป็นเดี๋ยวให้เฮียหนวดชักให้
โอ้ยกำไม่หมด
อับดุลจงมาลูกอับดุลจงมาลูกจงมาลูกจงมาลูกอับดุลจงมาลูก เฮ้ย อย่าลืมนะครับแขกผู้มีเกียรติว่าท่านเกิดอาการแบบนี้ในแล้วน้อนน้ำฝนจะปล่อยทิ้งไว้ปรึกษาหมอด่วนจุดเริ่มต้นของโรคขี้ทูด
ทำไมอ่ะ
มันชักเกิดเหตุเนี่ย เดี๋ยวถ้ามึงไม่ชักจะจับสองขาฟาดกับเสาเลย
ไม่ใช่แมว
อับดุลนี่มันอัดวิดีโอหรืออัดเกมโชว์วะเนี่ย
สีสันไง
เหรอ อับดุลจงมรุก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 อับดุล อับดุล
เอ้ย
อับดุล
เอ้ย
มาหรือยัง
มาแล้ว
อับดุล
เอ้ย
มาหรือยัง
มาแล้ว
อับดุล
เอ้ย
เมื่อยไหม
เมื่อย
อยากนั่งไหม
อยาก
จังไรเอาตู้มาตวงลูก
ไรไร
กูชื่ออะไรนะ
จังไร
ไม่เรียกชื่อจริงละ
ชื่ออะไร
มรกต
เดี๋ยวอย่าเอาไม่ให้ตาย อับดุล
เอ้ย
หญิงรู้จักชายรู้จักถามอะไรตอบได้
รู้จัก รู้จัก ได้
อับดุล
เอ้ย
โต๊ะที่พ่อชี้นี่นั่งกี่คน
หกคน
ทำไมมึงรู้
เพราะคุณมองอยู่เนี่ย
ไม่ไหวไหม
อันนี้เป็นการถามให้ท่านขบหลันเล่น บัวไหลเอาผ้าคลุม
ให้ซื้อบัวไหล
ตัวเองอ่ะ
ไว้กูซื้อแฟง
แหวงพองหน้าแบนเป็นเขียง คุมเลยลูก
อ่า
พี่เอาลองเซ็นระวางบินครับ
ลองเซ็นพ่องลองเซ็น มึงจะเล่นไปไหนสัตว์ อับดุลแทงสักอีกลูกไหม
พอ
อับดุล
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จักถามอะไรตอบได้
รู้จัก ได้
อับดุล
เอ้ย
ที่พ่อชี้นี่อะไร
ไมโครโฟน
มันเป็นสิ่งที่เร้นลับครับ
รับบ้าอะไรกูเห็นมึงนัดกันหน้าประตูแล้ว
บอกแขกไม่เนี่ย
ไม่บอกเขาจะรู้เหรอผมคนอื่นทายได้ไหม
ได้ครับ
เอออับดุลนะ
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
เอ่ออับดุล
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุล
เอ้ย
อยากจะทราบว่าที่เขียวบุหรี่ที่กูถือนี่อะไร
ที่เขี่ยบุหรี่
โอ้
ไปไกลๆเลยรอแต่ปัญญาอ่อนไปเลยนะ
พี่โหนครับ
ครับ
ให้ผมถามได้เลยว่า
เขาทำอะไรก็จะทำด้วย
ถามได้ไปเลยบอกห้า
แต่งตัวอย่างกระปอกหมอน
อัปรี
อับดุลอับดุลอับปรียืนปิ้นอยู่นั่น
อับดุลเออ
นี่มึงอย่าเอามาโศกอีกนะ
อับดุลเอ้ย
ถามแล้วตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ตามมาแม่
ฮะ
ตามมาแม่
ตามแล้ว
เนี่ยเนี่ยอับดุลกูคนของตาลพ่องตามมาแม่
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามแล้วตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ที่กูตีเนี่ยอะไร
ปอง
โอ้สุดยอด
มาเนี่ยมาตั้งทีมคู่กับที่เขียบุรีเนี่ยมา
ทีมเต็ม
ถามแบบปัญญาอ่อนนะพวกมึงเนี่ยมึงบ้ากันหรอวะ
ไม่บ้าจะโกนหัวเหรอ
เออ ขอถามนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้า
อับดุลเลย ถามอะไรตอบได้
ได้
นี่มึงตลกหรือรามเกียรติ์วะเนี่ยฮะ
ถามอะไรตอบได้
ได้
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าง
รู้ไปหมด
หมด
อับดุลนะ
เอ้ย
อยากจะทราบแม่น้ำเจ้าพระยาใครเป็นคนขุด
<laughs> ให้พ่อมาตอบ
บางท่านบอกผมถามข้างบนนี้อาจจะรู้กันหนูจงลงไปถามข้างล่างให้เห็นว่าไสยศาสตร์นั้นมีจริงอ่ะตัวไหน
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมาติดติด
ติด
ตามมา
นั่นแหละ
ตามมาติดติด
ติดติด
ตามมา
นั่นแหละ
ตามมาติดติด
ติดติดโอ้ย
ตามมา ตามมา
ตามแล้ว
ตามมาติดติด
อย่าไปไกลกูมองไม่เห็น
ไฟมันตาไม่ดี
อับดุล
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ไอ้ใหญ่
อาจจะได้ได้ไหม
โอ้ยดูหลอกจากล่างเถอะ
อับดุล
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ได้
อับดุล
เอ้ย
ที่กูชี้นี่ใคร
ผู้ชาย
ผู้ชายคนนี้เป็นไง
รูปร่างรอรักใครรักจริงแต่ไม่ชอบเลี้ยงดู
เชี่ยตอบซะผู้หญิงสะดุ้งโหยงเลยพี่กระทืบอับดุลแม่งเลย
กระทืบไปคนชี้อะพี่
อับดุลเลย
เอ้ย
ที่กูชี้ที่หน้าประตูนั่นใคร
เด็กเปิดประตูผู้หญิง
นิสัยเป็นยังไง
ตามใหญ่ดั้งหักชอบเอาข้าวไปกินกับผัวมันที่บ้าน
สืบเสาะอับดุลเลย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
พี่โทษครับอับดุล
เอ้ย
นี่อะไร
เหล้า
เหล้าแก้วนี้กินได้ไหม
สามใบเถอะ
อันนี้เป็นวิธีหากินของเด็กของเตย
น้าหลานนัดกันมากินแล้ว โอ้โห
อับดุล
โอ้โห สงสัยมันไม่ขย้อนนะนะ
เต็มแก้วและแก้วยาวด้วย
กินช้าๆกินช้าๆเหล้าไม่ใช่นม กินเรื่อย
อับดุลเลย
เอ้ย
นี่อะไร
หมดแล้ว
เหล้าพี่หมดอับดุลก็รู้ขอบคุณมากครับ
ๆ
อับดุล
เอ้ย
แล้วนี่น้ำจิ้มหมดแล้ว อับดุล
แล้วเลือกโต๊ะ
อับดุล
เอ้ย
เนี่ยอะไร
หมดแล้ว
โอ้โห
ฝรั่งหมดอับดุลก็รู้
อะไรจะรู้ขนาดนั้นวะเนี่ย เออ
อับดุล
เอ้ย
นี่อะไร
หมดแล้ว
หมดเตียมึงอีกต้องคอนขวด ขวดที่มันเป็นคู่แข่งกับเป๊ปซี่ขวดดำๆเกลียวๆน้ำซ่า
อ๋อซ่าซ่าน้ำน้ำมาเหรอ
เออ
อย่าน้ำดำตัดเอง
เอามาให้เมียมึงกินหรือไงที่เขาผสมกันแล้วเอากินน่ะ
กูบอกหมดแล้ว
ขวดกลมๆแม่
กูบอกว่าหมดแล้ว
ดูดีๆเด้
ที่มึงจดมาหมดแล้ว ภาษา
หมดเพื่อ
หมดจริงอ่ะ
เกลี้ยงเลย
หมดจริงๆ
หมดจริงอ่ะ
ขอบคุณมากครับคำพูดคำใดล่วงเกินไม่ต้องขออภัยด้วยไม่ใช่นิสัยจริงจากพวกเราแล้ววันนี้ต้องขออภัยอย่างยิ่งพี่เป็ดนอนโรงพยาบาลนี่เรื่องจริงเลยฮะ
ครับ
แล้วก็บัวทองก็ไปบวชให้แม่แล้วพอดีก็กลัวท่านจะเสียความรู้สึกเราต้องขออภัยเที่ยวหน้าเราจะอัดเผื่อเอาพี่เป็ดมาอัดสองคนนะฮะ
มีคนเดียว
อัดวิดีโอเสร็จแล้วก็อัดพี่เป็ดอีกกระทืบไปให้เละไปบนเวทีเลย
ถ้าอย่างนั้นได้
ตอนนี้หัวหน้าหนูไม่ค่อยสบายจริงครับเป็นหมอนรองกระดูกทับกับเส้นประสาท
ครับ
ตอนนี้ต้องรอการผ่าตัด
ใครจะไปเยี่ยมก็ไปนะฮะนอนห้องสองศูนย์เจ็ดนะครับโรงพยาบาลศิริราชวรารามเนี่ย